สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม COORDINATE หรือโปรแกรมที่ใช้ในการเช็คค่าพิกัดหรือหาค่าพิกัดใหม่ๆนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น GT-205 ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเข้าใช้งานกันเลยค่ะ ในการเข้าใช้งานโปรแกรม COORDINATE อันดับแรกให้เราทำการเปลี่ยนเพจไปหน้าที่ 3 นะคะ จากนั้นให้เรากดเข้าที่ F3 เมนูค่ะ และกดเข้าที่หมายเลข1 COORDINATE ค่ะ ให้เรากด Enter เข้าไปนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ให้เราทำการใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องก่อนนะคะ ให้เรากดเข้าที่หมายเลข2 STN Data ค่ะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่ที่ 100.6 ค่ะ ส่วนค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่ที่ 100.59 ค่ะ จากนั้นกดโอเคที่ F4 ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เราทำการป้อนค่าพิกัดจุด backsight นะคะ ให้เรากดเข้าที่หมายเลข 3 STN Orient นะคะ HAR ตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่ค่า Azimuth ได้นะคะสำหรับคลิปนี้เราจะใส่เป็นค่าพิกัด NEZ นะคะ ให้เรากดเข้าที่ F1 ค่ะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่ที่ 103.6 ค่ะ ส่วนค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่ที่ 100.590 ค่ะ จากนั้นกดโอเคที่ F4 ค่ะ จากนั้นให้เราทำการ Take Backsight นะคะ โดยการเล็งตัวกล้องไปที่เป้าปริซึมนะคะ และกด Yes ที่ F4 ค่ะ จากนั้นนะคะให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังจุดที่เราต้องการเช็คค่าพิกัด หรือหาค่าพิกัดใหม่ๆนะคะ และกดที่หมายเลข1 Observation ค่ะ ตัวกล้องก็จะแสดงค่าพิกัด NEZ ขึ้นมาให้เรานะคะ ค่าพิกัด N นะคะจะอยู่ที่ 103.042 ค่ะ ส่วนค่าพิกัด E นะคะจะอยู่ที่ 100.623 ค่ะ หากเราต้องการบันทึกข้อมูลนะคะ ให้เรากดที่ F1 REC หรือว่า Record ค่ะ PT ตรงนี้เขาจะให้เราใส่ชื่อจุดนะคะ เราจะใส่เป็นจุดที่ 1 ค่ะ จากนั้นกดโอเคที่ F4 ค่ะ หากเราต้องการยิงเช็คในจุดต่อไปนะคะ ก็ให้เราทำการเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมนะคะ และกดที่ OBS F4 ค่ะ ตัวกล้องก็จะแสดงเป็นค่าพิกัด NEZ ขึ้นมาให้เรานะคะ หากเราต้องการบันทึกข้อมูลนะคะ ให้เรากดที่ F1 Record ค่ะ หากเราต้องการยิงเช็คในจุดต่อไปนะคะ ให้เรากดที่ F4 OBS ค่ะ ค่ะ แล้วนี่นะคะก็คือวิธีการใช้งานโปรแกรม COORDINATE เบื้องต้นนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น GT-205 ค่ะ สำหรับราคาของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น GT-205 ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 62,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ครบชุดค่ะ สินค้ารับประกัน 1 ปีฟรี calibrate 2 ครั้งภายใน 1 ปีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเข้ามาดูตัวกล้อง สามารถเข้ามาได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิต หน้าร้านของเราตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตนครนายกคลอง 2 หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-102-6854 หรืออีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติม add ไลน์ @RSI99 ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ